สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ เจ็ด เก้า ห้า สาม หนึ่ง สำหรับสื่อนำโชคเลขนำโชคและการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หก สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ เก้า สาม หก สอง หนึ่ง สำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สอง สำหรับเลขมงคลคนวันพุธกลางคืน หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า เก้า สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า สำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ สี่ สอง หนึ่ง ห้า แปด สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด